อะเต้นกับเก้าอี้แม่ไปดูไลฟ์พ่อสิ
ปิดหู
แม่อยู่กับเมียน้อยค่ะ พอใจหรือยัง ฉันเป็นผัวเขาตอนนี้ ลูกลิงก็กลับไปหาพ่อตอนนี้พี่พลอยพลอยอยู่กับฉัน แค่นั้นพอ
โอ้โหชีชีเหวี่ยงแล้วนะโหมัน
คือตั๋วเครื่องบินก็ไม่ได้แพง เข้าใจปะ ก็ตามมาได้
แม่ชีมาแม่ชีมา
เป็นนี่นี่จะบอกให้มาทั้งครอบครัวเลย
โอ้โหเออก็จริงก็จริงก็จริง
เออ จบ แล้วคนดูพี่พลอย ดูพี่พลอยห้าร้อยกว่าคน พิกัดคอนแทค อันนี้ไม่รู้จริงๆค่ะ มันหนูซื้อมาเยอะมากจนหนูไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนอะ
เฮ้ยแล้วมันอ่ะรู้วันนี้คือได้ปะ
โอ้โหได้เลยค่ะ จริงๆได้ โอ้ยไม่พีเคแล้วหน่อย หาอะไรกินกันไหมคะ เดี๋ยวจะกินกันเองแล้วค่ะตอนนี้ ลูกลิงไงชอบมาเหลือเกิน ไปคุยกับพ่อหน่อยค่ะ หนูก็ไปคุยกับพ่อสิคะ หนูจะไม่ให้พี่พลอยไปคุยกับพ่อหนูทำไมล่ะคะ พี่พลอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่พลอยสวัสดีค่ะ มุทำดีๆอ๋อ น้ำตาลตกจริง น้ำตาลตกจริง
น้ำตาทุกคนต้องมาให้น้องพี่เอ่อหาอะไรทานแล้วค่ะตอนนี้
แม่หนูมาแล้วค่ะ ถ้าถ้าลูกลิงคิดถึงพ่อก็ไปหาพ่อนะคะ ตอนนี้ แม่อยู่กับผัวน้อย ที่ชื่อมูมู สักพักไลฟ์บิน ไปละตอบไอบีทำไมอ่ะในไหนอจอเหรอคะ
พี่พลอยเต้นหน่อยค่ะอืมพี่พลอยน้องต้องไปเติมน้ำตาลแล้ว
ไหนอ่ะ
พี่จี้บอกน้องต้องไปเติมน้ำตาลแล้ว
Miss you both for real เพราะขวาลายซ้ายพอกันเลยครับ หนูไม่ไลายโอ๊ยไปแล้วนะ หนูไปเติมน้ำตาลจริงแล้วหนูไม่ไหวแล้วหนูปวดหัวกับทุกคนมาก คนดูเยอะแล้วหนูกลัว panic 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 panic
โมเรามาเต้นเพลงกันไหมที่เราที่เราอันนี้กันไหมงั้นพี่ขอเต้น แอล เอส ดี ลงช่องพี่ได้ปะ
ได้
<laughs> ได้เลยค่ะ
ดาว ดาว
Help help
ดาว
help
พี่บัง พี่บังจะเป็นดาวภูตกดาว โอ้ยไปแล้ว bye bye ทุกคน เธอเป็นดารา หนูไม่ได้เป็นดารา หนูเป็นนักธุรกิจ แย่กว่าเดิมอีก <laughs> Bye everyone.
ไปเอาของหนูดีกว่า
Bye bye. Bye bye. Mm. Bring tear back now. Bye.